สวัสดีครับ วันนี้มาร์ตินอยู่กับพี่โบ๊ทอีกแล้วนะครับ
ครับผมวันนี้
และวันนี้จะมา
วัด
วัดอะไรนะภาษี
ชื่อวัดว่าภาษีภาษีเขียนเหมือนกับคำว่า
ภาษี
tax
อ๋อ
ภาษีแบบนั้นใช่
อ๋อ ใช่ครับ เหมือน
ใช่เหมือนเลยเหมือน
<laughs> เหมือนภาษีใช่เป็นวัดที่อยู่ไหนที่ไหนนะที่
ทองหล่อ
สี่แยกใช่จะต่อเป็นสี่แยกเพชรบุรีเอกมัยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เราก็มันเป็นสีต้นทองมันสวยมากแต่ว่า
สีสวยนะจริง
มาร์ตินก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนี้หลายครั้งแต่ว่าไม่ค่อยมา
ๆไม่เคยมาเนาะเคยผ่าน
ไม่ค่อยมาดูวัดแค่พี่บอกว่าเป็นวัดที่เป็น อะไรนะเป็น ฮินดูเป็น
รู้สึกแบบนั้นครับดูมันรวมๆกันมีแบบเป็นบูดาสเป็นพุทธนะ
มัน นะครับ อ๋อเราก็มีอะไร
ใช่แล้วต้องไหว้
มาจากประเทศจีนด้วย
ใช่ มีเทพด้วยอ่ะ you know
อืม มาร์ตินนะไม่ค่อยเข้าใจ คนนี้ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจ
ไม่แค่ไอมีเพื่อนคนไทยแค่เหมือนอะไรนะเหมือน มัน explain สำหรับมาร์ตินแต่ว่าไอ้ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม ผมไม่ได้
<laughs> พี่บอสรู้ไหมครับ
ไม่ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคาถาต่างๆขอพร bless you know
ใช่ อ่า ใช่ครับ
แล้วก็
แต่ว่าทำไมมันเด็กนี้ปกติมี
ทำบุญ
เสื้อทหารรู้ไหมครับ
น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าถ้าอ่านนะครับก็คือเป็นไอ้ไข่ครับ
อ๋อ
เป็นไอ้ไข่ที่ดังมากที่จังหวัดน่าจังหวัดภาคใต้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเขาใส่เสื้อทหารอาจจะเป็นเพราะว่าพิทักษ์
อืมครับ ใช่
เป็นอาร์มี่เป็นคอยพิทักษ์
อ๋อครับ และทำไมส่วนมากเวลาทุกคนมาไหว้พระ
อืม
มีอะไรนะมีฟันทาแดงๆใช่
ผ้าแดงๆ เขาเรียกว่าผ้าอ๋อผ้าพันอยู่เคยเห็นตรงต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มีผ้าสีสีแบบ so many colors ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็น สำหรับแบบมงคล
อือฮึ
มงคลคือ bless แหละ
ครับ
เอามาพันไว้จะได้รู้ว่า this tree there's something inside or spiritual or
ครับ ครับแต่
อยู่กับไหว้
ครับแต่ว่าทำไมเป็นฟันทาแดงทำไมไม่ได้เป็นเป๊ปซี่ทำไมไม่ได้เป็นโค้ก ทำไม <laughs> อยาก
อ๋อน้ำอ๋อน้ำแดง
ใช่ใช่
โอ้
ทำไมน้ำแดงใช่ใช่ครับ
อ๋อพูดถึงน้ำแดงใช่ป่ะ ผมว่ามันมา ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันตั้งแต่ผมเด็กๆ
ครับ
เขาก็จะบอกว่าถ้าจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะครับก็ต้องเอาน้ำแดง
อืม
ไม่รู้ว่าสงสัยเขาชอบ
อ๋อครับ
เด็กชอบกินน้ำแดงนางกวักชอบกินน้ำแดงครับ แฟนตาสีแดง
อืม <laughs>
maybe you can give like พวก coffee ก็ได้เนาะ
แค่แค่ อืมใช่แค่คิดประมาณนี้ทำไมไม่รู้มันมี
เปลี่ยนบ้างใช่ไหม
reason เนาะแต่ว่าน่าจะไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มี reason จริงๆ
แค่
It's like they told us when we were young, that's all.
อืมเข้าใจ ใช่เข้าใจ
นี่มีวัวด้วยนะ
มีบัวอยู่ตรงไหนครับ
มีวัวตรงนู้นครับ
ทางนู้นใช่ไหมครับ
ใช่
เขียนไปดูตรงนู้นด้วย
อ๋อมีคอนเสิร์ตด้วย
ถ้ามันดูเหมือนสไตล์ฮินดูนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ไหมแต่สวยนะผมว่า
สวยครับสวยมาก
เขาทำแบบ เถาวัลย์ like Tarzan, I don't know how to say
ถ้าเหมือน อืม ใช่ใช่ใช่สไตล์เหมือนอยู่ในป่าเนาะ
ดูแบบว่า ใช่ดูดิ สวยมาก
ใช่ครับอันนี้เป็นที่จอดรถหรือครับ
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นที่จอดรถข้างบน
อืม เลยบัวอยู่ไหนครับ
ทำไมใหญ่จัง วัวอยู่ตรงนู้น
<laughs> มันใหญ่มากใช่ครับ บัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เห็นไหม
อันนี้เป็น
อันนี้เดี๋ยวผมอ่าน
อะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ devil ใช่ไหม
It's called ยมราชก็คือ if you go to hell
ใช่ครับ
he is in charge in the hell something like that and then
อ๋อครับ คือทำอะไรไม่ดีก็
ใช่เขาจะไปอยู่ ตกนรก
ไป <laughs> ไอ้เคยไปอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่สุพรรณบุรีมีวัด
มีปะ
มีมันใหญ่มากที่นู่น
แบบนี้ ยมราชน่ากลัวผมกลัว
ใช่ครับ แล้วก็อยู่ที่เชียงดาวด้วย
เชียงดาวภาคเหนือเหรอ
เชียงดาวใช่ครับ
อืม
อืม ก็
มาตินเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไหม
อืม
เนี่ยเลย
ไม่
Hell heaven
อ๋อก็ ไม่แน่ใจ100%แต่ว่าน่าจะได้น่าจะชัวร์นะ อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
Nothing. They just
ใช่นี่เหมือน
อันนี้เป็น
ฮินดู
พระ อันนี้คือพระพิฆเนศ
อืมใช่
ในภาษาไทยผมไม่รู้ภาษาอังกฤษคืออะไรฮินดูนั่นแหละ
ฮินดูใช่ ก็สวยนะ
สวยนะรูปปั้นสวย
มีเสื้อสีขาวด้วย
ใช่ ก็งงเหมือนกันผสมหลายศาสนาเนี่ย
ครับ <laughs> ใช่ครับเฮ้ย
อันนี้คือ
อันนี้คือเป็นประเทศไทยเนาะอะไรก็มันมีศาสนาไม่เหมือนกันแต่ว่าทุกคนก็โอเค
ใช่ ใช่มีหลายอย่างอันนี้คือ
บัว
ให้อาหารวัว
อืม ใช่ก็มีบัวอยู่ไหนวัดอันไม่ค่อยรู้นะ
คือทำบุญได้ก็คือไหว้แล้วใส่ตังไปเขาก็จะไปซื้อหญ้ามา feed
อืม
cow
ครับ
หรือมีระบบสแกนด้วยนะครับ
มีสแกนได้
<laughs> If you don't have cash
<laughs> ก็สแกน
สแกนได้
ได้ด้วยวันนี้เป็นปี2025เนาะ
โหตัวใหญ่นะเนี่ย
มันตัวใหญ่มากนะ
ตัวใหญ่มากเลยสามสี่ตัวเลยเหรอ
ถือว่ามันกินแกง
หูย ใหญ่จริง น่าจะกินเยอะ
กินเยอะนะ
โคนมวัว
อืม
ก็คือไถ่ชีวิต
วัวกลัวคนไหม
ไม่น่าจะกลัวเราผมมากลัว
<laughs> เก็บมากินเฉยๆก็ตัวใหญ่นะ แล้วก็คิดว่าไม่ใช่วัวอยู่ไหนใต้เนาะอันนี้ไม่แน่ใจครับ
ไม่น่าจะใช่
สวัสดีครับ
แต่จะมีการแบบว่าถ้าอยากทำบุญ
อืมครับ
แบบครั้งใหญ่เลยอ่ะก็คือไถ่ชีวิต
ครับ
ก็คือจ่ายตังค์ซื้อให้เขาไม่โดน
อ๋อเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
มีแบบนั้นด้วยเหมือนกัน
นั้นนั้นด้วยนะ
แต่น่าจะแพง
<laughs> ว้าว
วัวตัวเริ่มเลย
ไม่ค่อย
สุดจัด
ไม่ค่อยรู้นะที่กรุงเทพมีวัดที่มีวัวเหมือนที่อินเดีย
ผมก็ไม่เคย <laughs> แล้วอยู่ area นี้ด้วย
ไอ้ค่อยไป ใช่อยู่ที่ทะเลขมายเนาะมัน
area นี้ อยู่จะรู้ว่ามันแพง แล้วมันก็จะดูแฟนซีนิดนึงแบบว่าบาร์คลับรีสอร์ทอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มี foreigners อะไรอย่างนี้
แต่ว่าอย่างมีวัดประมาณนี้
สุดยอด แต่ว่าดูแบบ
เข้าไปได้ไหมครับดู
architect แบบเนาะ
ใช่ครับมัน
มันดูแบบ
ดูเหมือน
ไม่ใช่ประเทศไทย
มันอินเดียใช่ครับ
เออ
เหมือนไอ้ไปนิวเดลีนะ
นิวเดลีใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้นั่นแหละ
น่าจะผสม
แต่ว่าใช่มันมีอันนี้มาจากอินเดียเนาะแล้วก็อันนี้มาจากประเทศจีน
นะผมว่า ใช่แน่นอน เออ เออนี่จีนนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีพระไทยก็มี
ก็ดีมากนะไอ้ชอบอันนี้สำหรับประเทศไทย
พระศิวะนี่ก็อินเดียนามัสเต
ใช่ครับผม
โอมนามัส
อืม เข้าไปได้ไหมครับไปดูไหม
ไม่ได้ไม่รู้
อ๋อน่าจะไม่ได้ใช่ไหมครับ
น่าจะ
แต่อันนี้เป็นบ้านใช่ไหม
เป็นบ้านน่าจะเป็นกุฏิของพระ
ใช่ครับ ว่าสวยมากนะเป็น detail เหมือน
Detail มันสวยนะ สถาปัตยกรรม architect
หึ
พระอุปคุป
ไอ้ไม่ค่อยเห็น
พระอุปคุป ไม่รู้จักเหมือนกันนะ
ครั้งแรกอยู่ในชีวิตนะ
ไม่รู้ว่าศาสนาอะไรนี่ พุทธหรือเปล่า
น่าจะพูดเนาะ
เนาะ สวยอ๋อ
อันนี้
คุป แต่มาตินไปบวชมาแล้วก็ รู้แล้วว่า
ใช่ครับ
พุทธเป็นยังไงนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นคอนเสิร์ตด้วย
อันนี้นะครับเขาจะมีคอนเสิร์ต In Memories ของ ศิลปินผู้หญิงชื่อว่าพุ่มพวงดวงจันทร์
จะดูตอนนี้ไหมครับ อ๋อครับผม นอนเท้าออกเนาะ
ต้องถอดรองเท้านะ อ๋อที่นี่เป็น พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ครับ
น่าจะเป็น คล้ายๆแบบ ที่มาไหว้
อืม
อันนี้เป็น King
รามา
number อะไรนะ
รามาไฟใช่ไหม
five maybe ปิยมหาราช
เป็นคนที่ ทำสถานีรถไฟ
five or six ใช่ King มหาราช five
วันนี้เป็น
มีพระ
หันหลัง
หันหลังจริงด้วย หันหลังจริงนะเนี่ย อ๋อใส่เป็นพระหันหลัง
วันนี้หมูแดง
งงเหมือนกันเอ้า
หมูแดงอยู่ไหนวะด้วย
มาได้ไง
ใช่ไหม
ใช่
แต่หมูแดง หมูแดงค่ะ สวัสดีทุกคน หมูแดงยินดีต้อนรับ ทุกคนอยู่ไหนวะแล้วเขาคนนี้เป็น
ใช่ก็คือเป็น tribute ของ artist ที่แบบว่า legendary
ครับ
ของไทยสมัยก่อนที่เขาเสียชีวิตไป
อืม
ใช่ผู้คนก็มาไหว้ ขอพร แม่ผมชอบเลย
ไม่ชอบใช่ไหม
ศิลปินท่านนี้
อืม อ๋อมี
แม่พุ่มพวง
อะไรนะ เหมือน The Dress ด้วย
ครับ
ดีนะ โอ้ดีมากนะที่มาที่นี่วันนี้มัน
เนี่ยถ้ามา เนาะไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่ผมเป็นคนไทยผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
จะได้มันใช่ <laughs>
ผมเชื่อว่าถ้ามาติน
อันนี้อะไรครับไป
เนี่ยอันนี้เป็น
เชื่อว่าอะไรครับ
เชื่อว่าถ้ามาตินโพสต์คลิปนี้ไปคนไทยก็จะมาคอมเมนต์ว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นชื่อของศิลปินผมว่าคนไทยจะรู้จักเยอะ
ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้น่าจะเป็น อ้าวเจ้าแม่กวนอิม Chinese เหรอ
ใช่ ใช่ครับแน่นอน เขาว่านี่ก็ ฮินดู
It's like everything mixed here นะ
ใช่ครับ
รวมๆทั้งหมดเลยนะ
ไม่มีแค่
นี่ก็เป็น
อืม
พระพิฆเนศจากอินเดียเลย
ไอชอบมากอันนี้ตอนไหนดูอะไรนั่นนั่น
ว้าว
อ่า ทอมไรเดอร์ <laughs>
อ๋อ Tomb Raider
ตอน
มี Tomb Raider
ตอนมาเป็นอายุเด็กๆกับลาราครอฟเนาะ
ลาลาคอบ
อันนี้ดังไหมอยู่ในประเทศไทยไหม ทุกคนรู้จักไหมลาราครอฟ
รู้จักรู้จัก นี่เป็นพระไทยแล้ว
ใช่ครับ อืม
อ๋อมีนี่ด้วยมียักษ์ด้วย
อืม
Giant เป็น
อ๋อใช่ครับ
เหมือนที่สุวรรณภูมิอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ที่สุวรรณภูมิมันมีหลายมีสองสองเนาะสอง
ใช่
สองที่อันนี้อะไรนะไปดูไหม เข้าไปดูไหมครับ หวังว่าไม่มีขโมยเนาะเนี่ยอะไรอะไรก็ไม่บอกว่ามัน
ไม่มีไม่มีหรอก <laughs> น่าจะไม่มี
<laughs> มันประเทศไทยไม่มีขโมยแต่ว่า
รองเท้าหายบ่อยๆนะ
<laughs> ระวังระวังช่างเรา
โอ้สวยมากเลย
ใช่ครับ
มีทุกอย่างเลย
เข้าฝั่งนู้นดูไม่ได้นะคะ พระกำลังปฏิโมกข์อยู่เข้าฝั่งนู้นดูไม่ได้
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมแค่เดินแค่ตรงนี้เนาะ
เดินรอบๆหน้าได้
โอเค
ครับ
We can walk around here but not there.
ครับ
ว้าว
ว่าวันนี้ สวยมากนะ
รวมหมดทุกอย่าง
อืม
I'm kind of confused เอาจริง
ใช่ ก็มีทุกอย่างที่นี่นะ
ปกติ ปกติ what normal temple ไม่ใช่ไม่เป็นอย่างนี้
อืม อ่าไอ
It's like new generation mix together
ใช่
ถ้าเกิดใครที่นับถือแบบไหนก็มาได้
ก็ น่าจะที่กรุงเทพมันหลายคนเนาะเป็นอย่างนี้มันมีคนที่มีพ่อเป็นคนจีนแม่เป็นคนไทย
ใช่ อินเดียอะไรต่าง
อินเดียด้วยนิดหน่อยเนาะมัน
ๆ ว้าว สุดยอด
แค่ประมาณนี้นั่นแหละ
ต่างจากวัดที่
หมูแดงนี่ก็
หมูแดงแหละ ต่างจากวัดที่มาร์ตินไปบวชเลยนะ วัดที่มาร์ตินไปบวชไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมเป็นแบบว่าวัดต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อันนั้นคือ
มันอยู่ในอีสาน
อันนั้นคือต้องบอกว่า original และ local จริงๆไม่มีอะไรเลย
อืม ครับ
อยู่กับตัวเองคนเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็เดินกับชาวบ้านใช่ไหม
อืมใช่ใช่ครับ
local อันนี้จะค่อนข้าง city life นิดนึงนะครับ
<laughs>
<laughs> แฟนซีแฟนซีนิดหน่อยนะ มีทุกอย่าง
อืม ใช่ โอเคต่อไปสบายไปกิน
เราต้อง
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีอะไรนะ Perpetual Resto เป็น
สตู
เป็นซุป
เนื้อเปื่อยเนื้ออะไรอย่างนี้
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นเหมือนมันเขาทำประมาณ50 ปี
อู้
ยังไม่ได้เปลี่ยนทุกวันแต่ว่าเรียกว่าอะไรนะ
อือฮึ
broth ก็ไม่ได้เปลี่ยนรู้จัก broth ไหม
โรสคืออะไรวะ
broth ตลาดไปทำสตูทำซุป มันมีอะไรข้างในนิดหน่อยแล้วก็เขาทำซุปใหม่กับ
อือฮึ เหมือน ingredients อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่ามันเวลามันออกไปทมประมาณ10 ชั่วโมงนั่นแหละเนี่ยแล้วก็มันมีอะไรข้างในนิดหน่อยแล้วก็เวลาทำซุปใหม่
อ่า ครับ
วัน พรุ่งนี้ตอนเช้าก็ใส่อนนที่มาจากเมวันทุกวัน
วันพรุ่งนี้ อ่า50 ปีมาแล้วเหรอ
ภาษา 50 ปีละภาษาไทยภาษาอังกฤษบอกว่าบรูซ
บรูซ
ซุปบรูซแต่ว่าภาษาไทยไม่รู้ยังไง
ซุปบรูซ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
เออ
น่าจะเป็นซุปเนื้อเปื่อยหมูเปื่อยอะไรอย่างนี้มาเจอกันครับ
โอเค หิวมากวันนี้
ครับผม
จะมากินที่วัฒนาปานิช
วัฒนพาณิชย์เหรอ
ไอ้เคยมาหลายครั้งมันอร่อยมากเป็น
เหรอ
ตำเหมือนก๋วยเตี๋ยวแบบสไตล์จีนใช่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอะไรแบบนี้ ผมไม่เคยเหมือนกัน
เพราะถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนสตูประมาณ50 ปี50 ปีก็เหมือนกันเลย
50 ปีเลยเหรอ่ะ
น่าจะ
โอ้ โอเค
ใช่อยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ปกติคนเยอะมาก
คนเยอะมากเป็นร้านที่แบบ
คนเยอะมาก
User Choice Award อะไร something
ใช่ครับ มันก็ popular นั่นแหละ
วงใน
เพราะว่าน่าจะไปที่ชั้นสองดีกว่ามันมี
ขึ้นชั้นสองได้ใช่ไหม
ห้องแอร์ด้วย ไปสวัสดีคุณก่อนด้วยสวัสดีครับ
อ๋อได้เว้ยเข้าทางนี้เหรอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาแล้วครับวันนี้ มากับเพื่อนครับ
สวัสดีครับ
ครับ เพื่อนไม่เคยมาใช่ไหมครับครั้งแรก
ไม่เคยครับ
ใช่ครับนี่ครับ ไปชั้นสองดีกว่าเนาะ มีแอร์สบายๆครับ
โอเค
ครับสบายดีไหมครับ
ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น original recipe เนาะ
ว้าว I don't really eat something like this inside.
กิน เป็นไหม ไอกินไอแต่ว่าที่นี่มันอร่อยมากครับ
ไม่กินกลัว ผมกลัว
ไข่เต็มปนนไหมมัน
Are you number
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ โอเคไปที่ชั้นสองเลย
ชั้นสองดีกว่า
ชั้นสองมันมีห้องแอร์ไม่รู้มัน
แจ๋วเลย
original <laughs> แต่ว่าสบายกว่าครับ
แจ๋วเลย สบายกว่าครับ ตอนนี้ we need AC ครับ
อืมใช่ครับผม อ่า
ไม่สนแล้วว่าจะ local อะไรครับ I don't care ครับ AC ครับ
ดีครับ
อ๋อ that's better.
ไปดีไหมครับ
That's good though.
ใช่ไหมมันก็มี
Oh yeah, okay, we that one.
ห้อง แอร์ เป็นอะไรครับ
ผมอยากกินข้าวขาหมูครับ
ข้าวขาหมูเน้นตัวไม่เอาหนังใช่ไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาหนังได้ไหมครับไม่เอาผักมันรวมมาด้วยป่ะครับ
จะเป็นผักกาดดองนิดหน่อยค่ะ
ไม่เอาได้ไหมครับ
ไม่เอา
ผมไม่ชอบกินผัก
อืม
แล้วก็ไม่เอาหนังนะ
ได้
ขอบคุณครับ
ก็เอาเป็นข้าวเหลา เป็นพิเศษได้ไหม
ได้
โอเคครับ
กะเหลาพิเศษหนึ่งชาม
ครับ
ค่ะเอาข้าวเปล่าได้ไหมคะ
แล้วก็ เอาเรื่อยครับ
ค่ะ
อืม
เครื่องดื่มเอาน้ำอะไรคะ
เอามีอะไร
เราห้างกล้วยลำไยกระเจี๊ยบโอเลี้ยงเก๊กฮวยโค้ก
อร่อย ลองข้างค่อยครับ
ผมเอาลำไยครับ
มันโอเคครับ
ลำไย ได้
ขอบคุณครับ
โอเค เมื่อกี้มาตินสั่งเป็นอะไรนะครับ
เป็นข้าวเหลา
เกาเหลา
ข้าวเหลา
เกาเหลาเนื้อ
ข้าวเหลาน่าจะเป็นเนื้อตัวไม่รู้
เนื้อแหละ I guess
น่าจะมากับแขกเอาเนาะมาไม่อันนี้ไม่ได้มากับแขก
อ่า
ต้นแสะฉันกินแผลกินเป็นไหมอันนี้
แพ้เหรอ
ก็มีเหมือนกัน
มีด้วย
แต่ว่าอันนี้มันไม่มีเกาเหลามีกับอะไรนะ
อ่า
มีกับเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อ
มีเนื้อ ลูกชิ้นลูก ชิ้นเนื้ออ่ะอุ้ยลูกชิ้นเนื้อน่าจะอร่อย
อร่อยมากที่นี่ครับมันรสชาติมัน
เหรอ ดีมากอันนี้ชื่อว่าร้านนี่นะ
original original ครับ
วัฒนาพาณิชย์
วัฒนพานิชใช่ครับ
มาตินเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
เคยมาหลายครั้งนะมันอร่อยมากอร่อย original
มันคะแนนรีวิวดีมากนะ คนเยอะ
ใช่กับมันเป็นข้าวตำสตูนะ
สตูอ่ะเป็นสตู
ทำ มันไม่ได้เปลี่ยนสตูประมาณ50 ปี
คืออยู่ในนั้นแหละวนๆ
ใช่อยู่ในนั้นแหละมัน
อุ้ย
แค่
ไม่เปลี่ยนน้ำเหรอ
พี่โบยังไม่ได้ไปแต่เนาะตอนกินข้าวเสร็จถ่าย
เห็นเดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่าง
ใช่แต่ถ้าเรามันเป็นใหญ่มากมันมีมุใช่ก็แค่แล้วก็มันทีนี้เนื้อมันนิ่ม
บ่อใหญ่เลย เนื้อนิ่ม
นิ่มนุ่มมัน ต้มมันหลายชั่วโมงครับผม
เป็นเมลจริงเลยในปากโอเค
ใช่ครับ มัน
โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าเกาเหลากับผมสั่งขาหมูจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวไปถ่ายดูข้างล่างครับผม
โอเค ได้ครับ
ครับ
หิว
ถือ
โอเคอาหารก็มาแล้ว
ครับผม
พี่บอกกินข้าวขาหมูแต่ว่าไม่
ผมมีข้าวขาหมูครับ
มีผักนะไม่
ไม่ใส่ผักเพราะผมไม่ชอบครับ
สุขภาพไม่ดี
ของมาตินอะไรเนี่ย
<laughs> มันเป็น
เกาเหลา
ข้าวเหลาข้าวเหลาครับ
อุ้ย ลูกชิ้นน่ากินมากเลยอะ
ลูกชิ้นมัน
ลูกชิ้นน่ากินเนาะ
มันอร่อยครับแล้วก็มันใหญ่ครับ
อร่อยจริง หอมด้วย
ช้อนอยู่ไหนนะอยู่ไหนนี่ใช่ไหม
ช้อนอยู่นี่ ช้อนเป็น
ชิมได้นะชิมลูกชิ้นได้ครับ
ได้ได้ได้ อืม
โอ้
เฮ้ย ผมเอามาทำไมเนี่ยผมมีอยู่แล้ว
อันนี้ ออกได้ยังไงตะเกียบ
อ่า
โอเค อาจจะ ลูกชิ้นเนื้อนะครับ
อืม
อืมอร่อยจริงด้วยจริงไหม
ได้ให้ผมลองใช่ไหม
ไม่รู้จริง
ชิ้นเนื้อ อืม Can we get orange
เอา
beef
ใช่เนื้อใช่กินเป็นไหม
ball มี ชอบอันเนี้ย
อ๋อโอเคไม่รู้พี่บอกมันกินเนื้อเป็นไหม
กินเดี๋ยวสั่งลูกชิ้นเปล่าๆเลยว่ะ
ก็อันนี้เป็นเนื้อมันนิ่มมาก
อืม สุดจัด
อืม
ลูกชิ้นอร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อยมากครับมัน เนื้อมันอร่อยมากๆครับ
สั่งกับลูกชิ้นเปล่าได้ปะวะ
ได้นะ แค่ลูกชิ้นอย่างเดียวได้
ได้สวัสดีครับ ผมสามารถสั่งลูกชิ้นเนื้อ ล้วนๆเปล่าๆกับซุปไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
โอเคครับผม
ลูกชิ้นเนื้อนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ และตอนนี้ สมคริสก็มาด้วยนะครับก็มาสายนิดหน่อยครับ
แต่ว่ากินเรียบร้อย
สวัสดีครับผม
กินเยอะเลย อาหารอร่อยไหม
อาหารแซ่บหลายครับ
แซ่บเลยใช่ไหม
แซ่บ
แล้วก็ มากินอะไรนะแพะ
เอ้าทำไมพูดอย่างนั้นนะ
กินแพะมา
กินแพะด้วยใช่ไหมครับ
กินแพะใช่ครั้งแรกเลยเฮ้ยอร่อยมาก
จริง
เนื้อแพะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็อร่อยเนาะหายากด้วย
ใช่หายากด้วย
หายากด้วยเป็นเหมือนร้านอาหารที่
ไม่ยากไม่ยาก
มันน่าจะรุ่นที่สอง
อือฮึอือฮึ
รุ่นที่สอง
คนที่สอง
รุ่นที่สองรุ่นที่สามที่นี่
อือฮึ
เปิดมานานแล้ว50 ปีอะไรเงี้ย
ใช่ของจีน
คนจีน
ใช่ใช่ใช่
อร่อยอร่อยครับ
That's good that's good
แซ่บหลาย
เสร็จแล้วโอเคครับ แล้วก็ต่อไปจะไปหลายคลิปใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับผมเดี๋ยววันนี้ไปถ่ายคลิปกันครับอันนี้มาแล้วนะครับ
โอเคครับ ก็ของหวานมาแล้ว
อันนี้เป็น
พุดดิ้งมะพร้าว
พุดดิ้งมะพร้าวนะครับ
กุหลีมะพร้าว
พุดดิ้งบักพร้าว
แซ่บบอ
มะพร้าวอะ
แซ่บหลาย
เนี่ยแซ่บหลาย
แซ่บหลายเลย มาด
โอเคโอเค
ได้สั่งอาหารจากไลน์แมนข้างนอก
อ๋อไม่ได้สั่งครับ
ไม่ได้
อ๋อมีคนมาส่งเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มี
มีคนมาส่งเขาให้ถาม
มีคน
อ๋อ
ลูกค้า
มาร้านนี่ยังมีคนสั่งอาหารอื่นมาด้วย
ไม่กล้าทำแบบนั้นหรอก
ค่ะมี
รู้มีคนพิน location ผิดหรือเปล่า
อะไรนะคะ
มีคนติดพิน location ผิดไหม
location ผิดไหม
ก็
ที่อยู่มันผิดไหม
ไม่น่าไม่มีใครสั่งครับตรงนี้
ค่ะ
ครับครับ
ครับนี่ครับ
โอเคครับทุกคน เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับอย่าลืมไปติดตามส่วนคนมาร์ตินด้วยนะครับ
ส่งคริสกับ English please ครับ TikTok and everywhere
ใช่ครับเขาเป็นนักแสดงด้วยนะ ครับผมดังมาก
ขอกินก่อน
ถ่ายรูปได้ไหม
เออ
ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ครับ ถ่ายรูปแล้วก็ขอนั่งอยู่ด้วยแล้วก็พี่ไปไหนผมไปด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายคลิปกันผมขอไปด้วยครับ
ผมไปด้วยผมไปด้วย
ไม่ว่าได้น้องได้